ค่ะของเบลนะคะเป็นรางวัลนักแสดงหญิงแห่งปีค่ะก็เป็นรางวัลที่พิจารณาจากคณะกรรมการค่ะก็ต้องขอบคุณนายเอ็นแล้วก็คณะกรรมการทุกคนมากๆเลยนะคะรางวัลนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเดียก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันนะคะที่สนับสนุนเบลมาตลอดแล้วก็รางวัลนี้ก็คือจากบุพเพสันนิวาสค่ะ
อืม ครับผมผมก็ได้รางวัลขวัญใจมหาชนครับผมก็ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสได้รางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของผมมันเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ทางช่องสามหรือผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ที่คอยสั่งสอนคอยอบรมผมมาจนทำให้ผมได้มีอาชีพได้มีงานแล้วก็ทำให้ผมได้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 เป็นผมในวันนี้นะครับและที่สำคัญคือต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาจนจนถึงวันนี้เลยครับ
อันนี้ถือเป็นครั้งที่สองของเรานะเจมส์เนาะกับการรางวัลขวัญใจมหาชน
จริงๆเป็นครั้งที่ที่สามที่สามครับใช่เป็นครั้งที่สามที่ได้แต่ว่า
ที่สาม
ครับก็มันมันห่าง
หลังจากอยู่วงการมาสิบห้าปียี่สิบปี
เกินไปเพิ่งอยู่ได้ แป๊บเดียวเองครับผม
อ๋อ
ความประทับใจยังยังคงเหมือนเดิมเหมือนทุกปีเพิ่มขึ้นทุกปีไหมครับเจมส์
ใช่ ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติมากๆมากๆที่สุดเลยครับในชีวิตผมที่ผมได้มีโอกาสรับรางวัลนี้ที่ที่ทุกคนยังยังชื่นชอบอยู่ยังโหวตมาให้อยู่ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนโหวตทุกคนโหวตเลยครับ
ขวัญใจมหาชนมันมาจากคะแนนโหวตจากแฟนๆทั้งประเทศอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ครับ
โอ้ยรู้สึก รู้สึก ภาคภูมิใจมากนะครับภาคภูมิใจมากคือถ้าบอกจริงๆว่าลึกๆเนี่ยผมไม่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 เคยคิดเลยนะครับว่าจะมีโอกาส มาได้รางวัลนี้อีกนะครับซึ่งก็พอพอพอกลับมาได้ก็ ก็ก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ตื่นเต้น
อย่างตัวอย่างตัวเบลเองส่งไม้ต่อให้เจมส์ปีนี้
โอ้โห
จากปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ดีใจแทนไหมครับเบล
ดีใจค่ะดีใจแทนค่ะก็มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นรางวัลที่เออเป็นจากความรักจากแฟนๆทุกคนที่มอบให้กับเราอะค่ะเป็นเหมือนกำลังใจก้อนโตก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะค่ะ
อืม
ดูรางวัลนี้ก็ยิ้มได้ไปอีกแบบทั้งปีเลยอะค่ะ
เออ
รางวัลนี้ด้วยค่ะ
<laughs> อย่างตัวเบลเองก็เข้าชิง ปีเลยอืม
อ๋อค่ะ
กับปีนี้เป็นแบบนักแสดงหญิงเนาะ
ค่ะก็ปีนี้ได้เป็นนักแสดงหญิงค่ะก็เออก็ถือว่าเหมือนผลงานเราต้องตากรรมการเนาะก็กรรมการให้รางวัลนี้มาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อืมความประทับใจจากการมาร่วมงาน ไนน์เอ็น อวอร์ด เป็นไงบ้าง
ประทับใจทุกๆปีนะคะก็สนุกแหละได้เจอแบบเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเหมือนต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ว่าใครจะได้หรือไม่ได้ก็คือทุกคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็แบบเออเป็นเพื่อนกันรักกันนะคะ
อืมรางวัลมันการันตีไหมว่าเราต้องทำงานแบบตั้งใจมากขึ้นในครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เหมือนเราพึงระลึกได้ด้วยตัวเองเลยแหละ
อืม
<laughs> ค่ะว่าเออปีนี้เราเคยได้รางวัลนี้แล้วในผลงานต่อไปเราก็ต้องตั้งใจทำมันออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมตัวเจมเองแหละครับผมหลังจากนี้ต้องแบบ
ครับ
เออ <laughs> ทำ
ผมก็ผมก็จะสู้งานอย่างหัวฟัดหัวเหวี่ยงครับผมเพราะว่าเราก็ได้กำลังใจดีๆมาแล้วจากจากทุกๆคนนะครับที่ที่ที่ส่งกำลังใจกันมาจนผมได้รางวัลนี้ผมว่าที่เหลือก็เราก็ยังคงทำงานต่อไปครับก็ตั้งใจที่จะทำงาน ศิลปะมอบให้กับทุกๆคนจริง ๆ แล้วก็มอบรอยยิ้มมอบเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
พอของคู่รับรางวัลอย่างนี้หลายคนลุ้นผลงานคู่ของเราจะมีงานคู่ให้แฟนๆได้เห็นอีกไหมครับ
ยินดีค่ะ
อืม
จะมี <laughs> ทำไมอะ
ดีครับ
คงได้เจอกันแหละแหมก็มีแบบพรีเซนเตอร์ที่เป็นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคือเรื่องของละครคือเจมส์เขาคิวฮอตมาก ตอนนี้คือเขาคิวเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจริงๆใครฮอตกว่าใครเอาจริงๆฮอตทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับ
ก็ยังไงต้องได้เจอกันอยู่แล้วแหละยังไงก็อยู่ช่องสามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนกันทั้งคู่อะค่ะ
ใช่ครับผม
แต่งานละครตอนนี้อ้าว